สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการรายงานตัวออนไลน์เป็นนักศึกษาภาคพิเศษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีขั้นตอนอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก่อนเข้าระบบรายงานตัวโปรดเตรียมไฟล์เอกสารหลักฐานของท่าน ประกอบด้วย รูปถ่ายชุดสุภาพ สำเนาบัตรประชาชน และสำเนาใบแสดงผลการเรียนด้านหน้าและด้านหลังค่ะ จากนั้นเข้าระบบแล้วสมัครรับภาคพิเศษและรายงานตัวที่เว็บไซต์ เอ พี อาร์ ดอท เอ็ม ซี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช แอดมิชชั่น สอง จากนั้นเมื่อเข้าระบบรายงานตัวออนไลน์ ให้กดเลือกเมนู รายงานตัว ด้านซ้ายมือเพื่อเข้าสู่ระบบ จากนั้นกรอกรหัสบัตรประชาชน และวันเดือนปีเกิดของท่าน และคลิกเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบรายงานตัวออนไลน์ ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวในใบรายงานตัวนักศึกษา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง โดยกรอกข้อมูลส่วนตัว ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ที่อยู่ปัจจุบันที่สามารถติดต่อได้ ข้อมูลบิดามารดา และข้อมูลผู้ปกครอง ข้อมูลการศึกษา และแนบเอกสารรายงานตัว ประกอบด้วย ไฟล์รูปถ่ายชุดนักเรียนหรือชุดสุภาพ ไฟล์สำเนาบัตรประชาชน ไฟล์วุฒิการศึกษาและด้านหน้าและด้านหลัง โดยรับรองสำเนาถูกต้อง จากนั้นกดชูไฟล์และแนบไฟล์และกดปุ่มบันทึกสีเขียว และกดเลือกพิมพ์ใบรายงานตัว และชำระค่ารายงานตัว จากนั้นกดพิมพ์ใบชำระเงินค่ารายงานตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในระบบจะปรากฏใบแจ้งชำระเงิน จากนั้นสามารถเลือกวิธีการชำระเงินผ่าน สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ชำระผ่านแอปธนาคารกรุงไทย สอง ชำระผ่าน คิว อาร์ Code หรือโอนเงิน สาม ชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ถือว่ากระบวนการรายงานตัวแบบออนไลน์เป็นการเสร็จสมบูรณ์